บรรยากาศแต่เก่าก่อนที่เราพบ ไม่อาจลบภาพครั้งเก่าอันล้ำค่า อาคารไม้สองชั้นกลางทุ่งนา ทางเดินเข้าด้านหน้าล้วนแมกไม้ ปัจจุบันเปลี่ยนไปไม่เหลือเค้า อาคารเก่าคงอยู่คู่ตึกใหม่ ทั้งสนามกว้างใหญ่ทางไร้ดิน กลายเป็นถิ่นทันสมัยในปัจจุบัน หลากโครงการมากมีแก่ผู้เรียน เปรียบดั่งเทียนต้นกล้าทางความฝัน สานฝันนั้นมุ่งเป็นเลิศการกีฬา เหล่าประชารัฐนั้นมุ่งเน้นช่วยเด็กไทย โรงเรียนบันนังสตาวิทยา ที่ตั้งของโรงเรียน ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สี่หนึ่งศูนย์ ตำบลบันนังสตา อำเภอบันนังสตา จังหวัดยะลา ข้อมูลผู้บริหารโรงเรียนบันนังสตาวิทยา นายเริงชัย ปรังเจ ผู้อำนวยการโรงเรียนบันนังสตาวิทยา ว่าที่ร้อยตรีฉัตรชัย นาคปาน รองผู้อำนวยการโรงเรียนบันนังสตาวิทยา
ข้อมูลการบริหารงานทั้งสี่ฝ่ายของโรงเรียนบันนังสตาวิทยา ได้แก่ หัวหน้าฝ่ายบริหารงานวิชาการ นางอุไรมา หะมะ หัวหน้าฝ่ายบริหารงานงบประมาณ นางรอสนะ แปฮอฮิเล หัวหน้าฝ่ายบริหารงานบุคคล นางเจ๊ะอานีซะห์ ลาแซ และหัวหน้าฝ่ายบริหารงานทั่วไป นายอัศมิน เจ๊ะเลาะ
ข้อมูลบุคลากรโรงเรียนบันนังสตาวิทยา ประกอบด้วยครูผู้สอนจำนวน สามสิบสี่ คน และบุคลากรอื่นๆ จำนวน ยี่สิบเจ็ด คน ข้อมูลนักเรียน ณ วันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประกอบด้วยนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น จำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบแปด คน นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย จำนวน สองร้อยยี่สิบเอ็ด คน รวมทั้งสิ้น สี่ร้อยเก้า คน หลักสูตรการจัดการเรียนการสอน โรงเรียนบันนังสตาวิทยา ประกอบด้วย สาม หลักสูตรหลัก ดังนี้ หนึ่ง การจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดฉบับปรับปรุง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ สอง การจัดการเรียนการสอนวิชาสามัญควบคู่ศาสนาหรืออิสลามศึกษาแบบเข้ม สาม หลักสูตรห้องเรียนกีฬาฟุตบอล โครงการสานฝันการกีฬาสู่ระบบการศึกษาจังหวัดชายแดนใต้
สง่าสมเหลืองชมพู
โดยในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย จะแบ่งเป็นแผนการเรียนพิเศษ สาม แผน ได้แก่ ห้องเรียนที่หนึ่ง จะเป็นแผนการเรียนวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์
บันนังสตาวิทยา ร่วมกันพาชาติไปสู่จุดหมาย
ห้องเรียนที่สอง จะเป็นแผนการเรียนศิลป์ภาษาและเทคโนโลยี ห้องเรียนที่สาม จะเป็นแผนการเรียนศิลป์และกีฬา
โรงเรียนบันนังสตาวิทยา มีโครงการพิเศษและทุนการศึกษาที่โดดเด่น ดังนี้
โครงการโรงเรียนประชารัฐ จังหวัดชายแดนภาคใต้ จำนวนนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด คน แบ่งเป็นนักเรียนชายจำนวน แปดสิบเจ็ด คน และนักเรียนหญิงจำนวน เก้าสิบเอ็ด คน ข้อมูลณวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ข้อมูลบุคลากรโครงการโรงเรียนประชารัฐจังหวัดชายแดนภาคใต้ ของโรงเรียนบันนังสตาวิทยา นางเจ๊อนิซะห์ ลาแซ ประธานกรรมการหอพักหญิง นางสาวสรัญญา จันคง ครูหอพักหญิง นางสาวนุรมาน จือแร ครูหอพักหญิง นายอัศมิน เจ๊เลาะ ประธานกรรมการหอพักชาย นายสกรีหะมะ ครูหอพักชาย และนายอาหมะ กาโฮง ครูหอพักชาย
สวัสดิการที่นักเรียนโครงการโรงเรียนประชารัฐ จังหวัดชายแดนภาคใต้จะได้รับมีดังนี้ หนึ่ง อาคารที่พักนอนที่อบอุ่นและทันสมัย สอง อุปกรณ์ของใช้ประจำห้องพัก ได้แก่พัดลม เตียง ตู้ ห้องน้ำ สาม มีอาหารฟรีครบทั้งสามมื้อ สี่ มีเครื่องสาธารณูปโภค ห้า มีอุปกรณ์การเรียน หก มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมสร้างทักษะอาชีพ เช่น การเลี้ยงไก่ การเลี้ยงปลาดุก การปลูกพืชผักต้นไม้ เป็นต้น เจ็ด มีทุนการศึกษา ด้านความสำเร็จของนักเรียนในโครงการโรงเรียนประชารัฐจังหวัดชายแดนภาคใต้ ได้แก่ หนึ่ง นักเรียนได้ความรู้ เช่น ด้านศาสตร์พระราชา หรือด้านเศรษฐกิจพอเพียง เป็นต้น สามารถนำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน เช่น กิจกรรมส่งเสริมอาชีพ การเลี้ยงไก่ การเพาะเห็ด สอง นักเรียนได้ปฏิบัติศาสนกิจตามหลักศาสนา เช่น การละหมาด การเรียนอัลกุรอาน และคุณธรรมหรือจริยธรรมอื่นๆ สาม นักเรียนได้รับโอกาสทางการศึกษา ได้รับการพัฒนาทักษะความสามารถอย่างเต็มที่ตามศักยภาพ โครงการสานฝันการกีฬาสู่ระบบการศึกษาจังหวัดชายแดนใต้ ข้อมูลนักเรียนโครงการสานฝันการกีฬาสู่ระบบการศึกษาจังหวัดชายแดนใต้ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีจำนวนนักเรียน หกสิบเก้า คน ข้อมูลบุคลากรโครงการสานฝันการกีฬาสู่ระบบการศึกษาจังหวัดชายแดนใต้มีจำนวนทั้งสิ้น สิบสาม คน ความสำเร็จด้านกีฬาของนักเรียนโครงการสานฝันการกีฬาสู่ระบบการศึกษาจังหวัดชายแดนใต้ รางวัลชนะเลิศ กีฬานักเรียนโรงเรียนในเขตเทศบาลนครยะลา นครยะลาเกม สองพันยี่สิบสาม ประเภทกีฬาฟุตซอล รุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปี รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง กีฬานักเรียนประจำจังหวัดและอำเภอ นักเรียนนักศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประเภทกีฬาฟุตบอล รุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปี รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง การแข่งขันฟุตบอล ยะลายูธอะคาเดมี่ รุ่นอายุไม่เกิน สิบห้า ปี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
จงชัยโย
ความสำเร็จของนักเรียนโรงเรียนบันนังสตาวิทยา ในการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง หก รายการ ได้รับรางวัลเหรียญทอง ยี่สิบห้ารายการ ได้รับรางวัลเหรียญเงิน สิบสอง รายการ และได้รับรางวัลเหรียญทองแดง เจ็ด รายการ
ในศักดิ์ศรี ผูกพันยึดมั่นในความดี สร้างไมตรีมั่นรักสมัครสมาน บันนังสตาระบือไกล ฝึกจิตใจพวกเราให้กล้าหาญกล้าผจญปัญหานาประการกล้าสู่พานของภัยใจมั่นคง สง่าสม เหลืองชมพู ต่างเชิดชูฝังใจไม่ลืมลง จากกันไกลไปแสนไกลใจยังคง ยังยืนยงรักกันมันไม่คลาย บันนังสตาวิทยา ร่วมกันพาชาติไปสู่จุดหมายคุณธรรมยึดมั่นไว้มีคลายมอบใจกายเพื่อไทยจงชัยโย สง่าสม เหลืองชมพู ต่างเชิดชูฝังใจไม่ลืมลง จากกันไกลไปแสนไกลใจยังคง ยังยืนยงรักกันมันไม่คลาย บันนังสตาวิทยา ร่วมกันพาชาติไปสู่จุดหมายคุณธรรมยึดมั่นไว้มีคลายมอบใจกายเพื่อไทยจงชัยโย บันนังสตาวิทยา เรื่องลือชารักมันในศักดิ์ศรี ผูกพันยึดมั่นในความดี สร้างไมตรีมั่นรักสมัครสมาน บันนังสตาระบือไกล ฝึกจิตใจ พวกเราให้กล้าหาญกล้าผจญปัญหานาประการกล้าสู่พานของภัยใจมั่นคง สง่าสม เหลืองชมพู ต่างเชิดชูฝังใจไม่ลืมลง จากกันไกลไปแสนไกลใจยังคง ยังยืนยงรักกันมันไม่คลาย บันนังสตาวิทยา ร่วมกันพาชาติไปสู่จุดหมายคุณธรรมยึดมั่นไว้มีคลายมอบใจกายเพื่อไทยจงชัยโย สง่าสม เหลืองชมพู ต่างเชิดชูฝังใจไม่ลืมลง จากกันไกลไปแสนไกลใจยังคง ยังยืนยงรักกันมันไม่คลาย บันนังสตาวิทยา ร่วมกันพาชาติไปสู่จุดหมายคุณธรรมยึดมั่นไว้มีคลายมอบใจกายเพื่อไทยจงชัยโย บันนังสตาวิทยาเรื่องลือชารักมันในศักดิ์ศรี ผูกพันยึดมั่นในความดี สร้างไมตรีมั่นรักสมัครสมาน บันนังสตาระบือไกล ฝึกจิตใจพวกเราให้กล้าหาญกล้าผจญปัญหานา กล้าสู่พานของภัยใจมั่นคง
และนี่ คือโรงเรียนบันนังสตาวิทยา
สง่าสม
โรงเรียนดีใกล้บ้านท่าน ต้องโรงเรียนบันนังสตาวิทยา
บันนังสตาวิทยา เรื่องลือชารักมันในศักดิ์ศรี ผูกพันยึดมั่นในความดี สร้างไมตรีมั่นรักสมัครสมาน บันนังสตาระบือไกล ฝึกจิตใจพวกเราให้กล้าหาญกล้าผจญปัญหานาประการกล้าสู่พานพ้องภัยใจมั่นคง สง่าสมเหลืองชมพู ต่างเชิดชูฝังใจไม่ลืมลง จากกันไกลไปแสนไกลใจยังคง ยังยืนยงรักกันมันไม่คลาย บันนังสตาวิทยา ร่วมกันพาชาติไปสู่จุดหมายคุณธรรมยึดมั่นไว้มีคลายมอบใจกายเพื่อไทยจงชัยโย สง่าสม เหลืองชมพู ต่างเชิดชูฝังใจ